สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมรองทรงต่ำนะครับ ตัดรองทรงต่ำด้วยฟันรองนะครับ ลูกค้าต้องการ ไว้ด้านบนนะครับ เพื่อตัดเป็นรองทรงต่ำนะครับ ด้านบนจะไม่ตัดออกนะครับ ดูขั้นตอนการตัดนะครับ รองทรงต่ำก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะขึ้นนิดเดียวนะครับ จะขึ้นทรงด้วยเบอร์ หนึ่งครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้า ดูขั้นตอนนะครับ ผมจะขึ้นนิดเดียวนะครับ ตัดประมาณนี้ครับ รองทรงต่ำด้วยฟันรองนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เผยนะครับ รองทรงต่ำขอบทรงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็ เอียงนะครับ เอียงปัตเตอร์เลียนเพื่อสร้างกรอบทรงนะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เอียงแล้วก็เผยนะครับ ค่อยๆแต่งนะครับ เผยแล้วก็เอียงนะครับ ตัดสร้างกรอบทรงไปก่อนนะครับ รองทรงต่ำจะไม่ตัดสูงนะครับ ผมจะเล็มเฉพาะด้านขอบนะครับ ผมนิดนึงครับ ด้านหลังครับ ขึ้นนิดเดียวนะครับ ด้านหลังครับ รองทรงต่ำเป็นทรงที่ตัดยากนะครับ ถ้าช่างใหม่ๆ จะตัดสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็จะผิดทรงไปครับ เราต้องเผยมือให้ได้นะครับ ค่อยๆเผยแบบนี้นะครับ ฝึกเผยมือบ่อยๆนะครับ เวลาว่างๆครับ สำหรับช่างใหม่นะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นไหมครับจะขึ้นแค่นิดเดียวเองครับ กล้องชัดป่ะ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับเอียงปัตเตอร์เลียนแบบนี้ครับ เอียง เอียงเพื่อสร้างกรอบทรงนะครับ เอียงแล้วก็เผยครับ เอียงนะครับ เอียงแล้วก็เผย ช่วงนี้หาหัวแบบยากมากครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับเด้อรอ รอก่อนนะครับ ทั้งอีกอย่างผมติดสอนนะครับตอนนี้เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ตอนนี้มีนักเรียนสองคนครับมาเรียนด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ หัวแบบก็หายากครับ ถ้ามีหัวแบบผมก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ กรอบทรงประมาณนี้นะครับ ด้านข้างครับ ด้านนี้ก็ตัดเหมือนด้านนั้นนะครับขึ้น รองทรงต่ำก็ มุมมุมนี้นะครับเป็นเกณฑ์ครับเป็นเป็นกรอบทรงนะครับ อย่าขึ้นสูงนะครับ อยู่ที่การเผยมือนะครับ ค่อยๆเผยออกครับค่อยๆเผยนะเผยนะครับ <coughs> ติดขัดไม่ข้อ ครับพอขึ้นกรอบทรงโดยเบอร์ หนึ่งจุดห้า เสร็จ ผมก็จะเก็บรายละเอียดด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่คือเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมจะเก็บนิดเดียวนะครับ เฉพาะขอบนะครับ ดูขั้นตอนเลยครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว เผยแบบเดิมครับ มือเผยแบบเดิมนะครับ ค่อยๆเผยใจเย็นๆนะครับ หมุนกล้องหมุนกล้องมาได้เลยครับ เผยครับ เผยครับ เผยนิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะนวลกลมกลืนนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่คือขอบผมลูกค้าจะอยู่สูงมากนะครับ เราจะตัดตามขึ้นไปนะครับ ถ้าเราตัดตามขึ้นไป มันจะมันจะเป็นรองทรงสูงนะครับ เออ มันจะเป็นรองทรงกลางครับ เพราะว่าดูดีๆครับ กรอบผมลักษณะนี้อยู่สูงนะครับ เราต้องสร้างกรอบทรงใหม่นะครับ เราไม่ต้องตามนะครับ เรามาเผยเอานิดเดียวนะครับ เผยรอบนิดเดียวนะครับ เพื่อสร้างกรอบทรงใหม่นะครับ นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ ครับ ด้านข้างครับ เผยครับ เผยนิดเดียวนะครับ เพราะว่ารองทรงต่ำต้องตัดนิดเดียวครับ เผยแล้วก็เอียงครับ เอียงเหมือนเดิมครับ เอียงเก็บเฉพาะขอบ เศษผมที่เกินออกมานะครับ นะครับ นิดเดียวครับ เผยจนกว่ามันจะนวลนะครับ ให้นวลก่อนค่อยขยับไปเรื่อยๆนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ รองทรงต่ำด้านข้างตรงนี้ต้องเอาเป็นขาวนะครับ ขาวนวลกลมกลืนนะครับ แต่บางทีลูกค้าก็ไม่เอาขาวก็มีนะครับ แต่หลักๆต้องเป็นขาวนวลกลมกลืนนะครับ ดูครับผมจะทำให้ขาวก่อนนะครับขาวนะครับ ไถขาวก่อน แล้วก็ปรับฟันนะครับ เชื่อมให้เป็นกลมกลืนนะครับ หลังจากที่เราเก็บ ศูนย์จุดห้า แล้วนะแล้วนะครับค่อยทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขาวนวลกลมกลืนขึ้นมาครับ ด้านหลังครับทีนี้ครับด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังครับ ผมนิดนึงครับ เผยนิดนึงครับด้านหลังเผยนิดนึง เผยแล้วก็ปรับฟันช่วยนะครับ แล้วก็เผยอีกครับให้ขาวนวลกลมกลืนนะครับด้านหลังครับ ตอนเผยต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆเผยครับ ครับจะขาวนวลกลมกลืนขึ้นแบบนี้นะครับด้านหลังครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องเอาขึ้นสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขาวนวลกลมกลืนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดห้า ครับขึ้นมาครับ ถึงประมาณนี้ครับแล้วก็เผยนะครับ รองทรงจะเป็นทรงที่ตัดยากนะครับ กว่าสองข้างจะเท่ากันนี้ ยากมากครับความสูงความ ความสูงสองข้างครับกว่าจะเท่ากันครับ บางทีตัดรองทรงต่ำด้านหนึ่งต่ำด้านหนึ่งสูงไม่เท่ากันก็มีนะครับ เราต้องทำให้เท่ากันนะครับ ช่วงโค้งก็โค้งแบบนี้ครับ โค้งแล้วก็เผยครับ นะครับเริ่มนวลแล้วครับ ด้านข้างก็เผยนิดนึงนะครับเก็บเศษที่เกินออกมาครับ เตรียมพื้นที่ไว้กันขอบนะครับ อันนี้คือสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตรงนี้ขาวนิดนึง กันขอบขาวนิดนึง ครับประมาณนี้นะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วผมก็จะกันขอบนะครับ กันขอบรอบเลยนะครับ รองทรงต่ำของผมผมจะตัดด้านนี้ขาวนวลกลมกลืนขึ้นไปนะครับ ด้านด้านขอบผมจะผมจะไม่ตัดขาวนะครับผมจะเตรียมพื้นที่ไว้กันขอบประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ขาวนวลกลมกลืนนะครับมาดูการกันขอบนะครับ ผมจะกันขอบด้วย เคมาเจ็ดสิบปีนะครับ แต่งฟันลับคมเรียบร้อยครับรุ่นนี้ครับ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับรุ่นนี้ครับใครสนใจสั่งที่ผมได้เลยนะครับ รุ่นนี้ใช้ดีครับคุ้มค่าแน่นอนครับรุ่นนี้ครับ ผมก็จะกันขอบปกติเลยนะครับ กันขอบรองทรงต่ำปกตินะครับ ช่วงขอบหูกล้องโค้งสวยๆนะครับ โค้งสวยๆนะครับ ก้มนิดนึงครับ เอากล้องดูใกล้ๆกล้องดูดูความคมครับดูความคมของปัตตาเลี่ยนนะครับ นะครับคมมากครับ เห็นไหมครับ คมมากครับ นะครับ ดูด้านหลังครับ คมนิดนึงครับ นะครับขาวนวลกลมกลืนสวยเลยครับ เอามาดูด้านนี้ครับ ดูการกันนะครับดูความคมของปัตตาเลี่ยนครับ นะครับ คมมากครับ ให้ใช้มีดโกนก็ยังได้เลยครับ ตรงขอบโค้งสวยๆนะครับ นะครับ สวยเลยครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะกันขอบนะครับเพราะว่าด้านบนน้องไม่ได้เอาออกครับผมก็จะกันขอบเลยครับ ผมจะกันขอบด้วย ใบมีดโกนยินเล็ตนะครับ ใบมีดโกนยินเล็ตกล่องสีส้มนะครับ ยินเล็ตลอนดอนบิดนะครับ กล่องหนึ่งมีร้อยใบนะครับหักครึ่งได้สองร้อยใบนะครับคมมากครับรุ่นนี้ครับผมใช้แล้วถูกใจเลยครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับที่ ไลน์ แอดยินเล็ตบาร์เบอร์นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ไลน์ แอดยินเล็ตแล้วก็ต่อด้วยบาร์เบอร์ครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กล่องสีส้มครับราคา หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจลองทักไปซื้อดูนะครับ ผมใช้แล้วใช้ดีมากครับ แล้วก็ผมจะก่อนก่อนโกนครับผมจะทาด้วย เจลจัดเจลนะครับเจลโกนหนวดนะครับ ใส่เนื้อแบบนี้ก็ได้ครับทานิดนึงนะครับ ทาให้รอบๆนะครับ ที่เราจะโกนนะครับ นี่คือน้องไม่เอาด้านบนออกนะครับ ครับใบมีดโกนครับของแบรนด์ยิตเล็ต หักง่ายมากครับ ซุปเปอร์สแตนเลส คมสุดๆครับรุ่นนี้ นะครับคมมากเลยครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ จริงๆถ้าตัดจริงๆก็ไม่นานครับถ้าไม่อธิบายด้วยครับ ก็กันตามที่เรากันไว้เลยครับ ผมมากครับตามมากล้องตามมา ประมาณนี้นะครับ จริงๆผมต้องสับ ผมต้องสับใช้ฟันปลาสับรอบอีกรอบนึงนะครับ แต่คลิปยาวแล้วผมเอาไว้แค่นี้ให้ดูก่อนนะครับดูรอบๆครับดูรอบๆก่อน นะครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอบๆก่อนรอบๆก่อน โอเคประมาณนี้ครับ